สวัสดีค่ะ คลิปนี้นักขวัญจะมาแนะนำเพื่อนๆและคุณแม่บ้าน ขยายเอวกางเกงนะคะ ตัวนี้เป็นกางเกงสแล็คนะคะ เป็นกางเกงทำงาน เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราเลาะหูเข็มขัดนี้ออกก่อนนะคะ กางเกงตัวนี้แก้ไขไม่ยากค่ะ แก้ไขง่ายนะสำหรับเพื่อนๆและคุณแม่บ้านที่เพิ่งหัดซ่อมผ้านะ ในขณะที่เราเลาะผ้านะคะน้าขวัญแนะนำนะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะ ในขณะที่เราเลาะผ้าเราก็ดูตะเข็บของกางเกงแต่ละตัวนะคะ ว่าของเดิมเขาเย็บมาแบบไหน พอเวลาที่เราเย็บกลับคืนไป จะได้เย็บได้เหมือนเดิมหรือใกล้เคียงมากที่สุดนะคะสาบขอบของกางเกงสแล็คตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะ2ชั้นลักษณะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลาะนะคะ เราก็จะต้องดูให้ดีนะคะ ว่าวิธีการเย็บกลับคืน เขาเย็บกลับคืนแบบไหน พอเวลาที่เราเย็บเสร็จแล้วเราจะได้ทำได้ใกล้เคียงมากที่สุด พอเลาะเสร็จเรียบร้อยแล้วด้านในก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เราขูดเส้นด้ายที่เราเลาะออกให้หมดนะคะ จะได้เรียบร้อยนะ ตัวนี้ลูกค้าให้เราขยายเอว1นิ้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการขีดขยายกันเลยค่ะ เรากลับตะเข็บกางเกงด้านในออกมาลักษณะนี้นะคะ จับลักษณะนี้นะนักขวัญแนะนำนะคะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะ อันนี้นะคะนักขวัญแนะนำให้เพื่อนๆนะ ใช้เข็มหมุดกัดตะเข็บกลางหลังนี้นะคะ ให้ตรงกันนะ เพื่อที่ตอนที่เราเย็บอะค่ะ เรายังเป็นมือใหม่อยู่บางที การที่เราเย็บอะผ้ามันอาจจะคลาดเคลื่อนได้ รอยต่อของด้านหลังตะเข็บด้านนอกอาจไม่ตรงกันนะคะ วิธีก็คือเราใช้เข็มหมุดกัดไว้ก่อนค่ะ เราเป็นมือใหม่เราไม่ต้องรีบเนาะค่อยๆหัดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขีดขนาดที่เราจะขยายเอวออกกันเลยค่ะ ตัวนี้ลูกค้าให้เราแก้ขยายเอวออก1นิ้วนะคะ เราก็วัดจากตะเข็บตรงเส้นด้ายนะคะ ออกมาครึ่งนิ้วนะ ครึ่งนิ้วคูณ2ก็เท่ากับ1นิ้วแล้วนะคะ จากตรงจุดครึ่งนิ้วที่เราขีดไว้นี่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆเย็บไล่ลงมาหาสะโพกล่างนะคะ เย็บไล่ลงมาลักษณะนี้นะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะคะ ที่ไม่ถนัดเย็บเลยนะคะ ก็ใช้ไม้บรรทัดวางแล้วขีดเฉียงลงมาลักษณะนี้นะ พอเราขีดขนาดได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเย็บกันเลยค่ะ เราก็เย็บตรงจุดที่เราขีดไว้นะคะ ตรงเส้นชอล์กที่เราขีดไว้นะ เวลาที่เราเย็บตะเข็บด้านหลังนะคะ ตะเข็บกางเกงด้านหลังนะคะ ที่สำคัญพอเวลาเราเย็บนะ เราจะต้องวนให้ลูกค้า2รอบนะคะ หรือว่าของเราเองก็แล้วแต่ค่ะ เพราะว่าตะเข็บด้านหลังพอเวลานั่งแล้ว ตะเข็บจะดึงรั้งนะ จะทำให้เส้นด้ายด้านหลังขาดค่ะ เราจะต้องเย็บวนตะเข็บ2รอบนะคะ พอเราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเลาะตะเข็บเดิมออกเลยนะ พอเลาะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ขนาด1นิ้วเท่าที่เราต้องการนะจุดนี้นะคะที่น้าขวัญแนะนำให้เพื่อนๆใช้เข็มหมุดกัดไว้นะคะ ตะเข็บก็จะตรงกันนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเย็บปิดขอบกันเลยค่ะ เราแบะตะเข็บลักษณะนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวตัวนี้เราจะเย็บติดหูเข็มขัดก่อนค่ะ ที่น้าขวัญแนะนำตั้งแต่ตอนแรกเนาะว่าเวลาที่เราเลาะชิ้นงานแต่ละชิ้นนะคะ เราจะต้องดูวิธีการเย็บก่อนค่ะ เพื่อที่ตอนที่เราเย็บกลับคืน เราจะได้เย็บกลับคืนให้ได้ใกล้เคียงที่สุด กางเกงตัวนี้ลักษณะของขอบด้านในจะเป็นผ้า2ชั้นนะคะ วิธีการใส่หูเข็มขัดก็จะต่างจากกางเกงตัวอื่นนะ เราจะเย็บหูด้านบนทิ้งไว้ก่อนนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจับผ้าลักษณะนี้นะ อันนี้นะคะเป็นขอบด้านใน2ชั้นนะ ของเดิมเขาจะไม่เย็บเส้นด้ายทับด้านนอกนะคะ เขาจะเย็บเส้นด้ายเข้าด้านในนะ เราใช้เข็มหมุดกัดตะเข็บกลางหลังไว้ก่อนลักษณะนี้นะ แล้วเดี๋ยวเรามาเย็บปิดขอบกันเลยค่ะ เราจับผ้าลักษณะนี้นะ จับผ้าขอบด้านบนตลบขึ้นไปค่ะ แล้วเราก็เย็บเลยค่ะ ของเดิมเขาเย็บตกล่องไว้ เราก็เย็บตกล่องกลับคืนไปนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ถนัดเย็บเลยอย่างที่น้าขวัญเย็บนี้นะคะ ก็ใช้เข็มหมุดกัดนำร่องไปก่อนเนาะ ผ้าจะได้ไม่บิดไม่เบี้ยวนะคะ ชิ้นงานแต่ละชิ้นที่เราจะแก้ไขนะคะ อันนี้น้าขวัญแนะนำให้สำหรับเพื่อนๆนะ ที่เป็นช่างซ่อมผ้ามือใหม่นะ ก่อนที่เราจะเลาะนะคะ เราควรดูนะคะว่าตะเข็บแต่ละตะเข็บที่ของเดิมเขาเย็บมาเป็นแบบไหน พอเวลาเราแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วตะเข็บจะได้ออกมาใกล้เคียงกับของเดิมมากที่สุดอะค่ะ คลิปงานซ่อมผ้าแต่ละคลิปที่น้าขวัญลงนะคะน้าขวัญมีความตั้งใจที่จะแนะนำให้สำหรับเพื่อนๆที่เป็นช่างมือใหม่นะคะ หรือว่าคุณแม่บ้านที่อยากซ่อมเสื้อผ้าใช้เองนะคะ ไว้ดูนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่น้าขวัญอธิบายน้าขวัญก็จะอธิบายละเอียดหน่อยนะคะ ก็คือจะนานหน่อยนะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ซ่อมเป็นแล้วนะคะ ก็กดเลื่อนผ่านได้นะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ พอเราเย็บหูเข็มขัดและขอบเสร็จเรียบร้อยแล้วออกมาก็จะได้ลักษณะนี้นะ ตรงจุดนี้เราจะไม่ได้สอยเหมือนเดิมของลูกค้านะคะ ด้านนอกก็จะได้ประมาณนี้นะ ส่วนตรงรอยนี้เดี๋ยวน้าขวัญจะรีดให้ลูกค้านะคะ พอเรารีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านในออกมาก็จะได้ลักษณะนี้นะ ส่วนตรงจุดนี้เราไม่ได้สอยให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะ เพราะว่าเราเย็บหูเข็มขัดทับไว้เลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ พอเวลาเรารีดแล้วนะ รอยตะเข็บเดิมก็จะหายไปออกมาก็จะเรียบร้อยลักษณะนี้นะ คลิปนี้น้าขวัญก็แนะนำเพื่อนๆและคุณแม่บ้านแค่นี้นะคะ ยังไงอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้าขวัญด้วยเนาะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้น้าขวัญด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ